จบเลย
จมตัวเว้ยเฮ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 ้ยเร็ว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 ไอ้ปันโอ้โห
เดี๋ยวอีกคันนี้เด้อ
เดินเหรอ อุ้ยอุ้ยจริงด้วยอุ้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 ย
สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะกับช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะโอ้ยก่อนหน้านี้หายหน้าหายตาไปนานเลยนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยทำงานแถวไร่นะคะไม่ค่อยมีเวลามาตกปลาเลยวันนี้ก็เลยว่างวันสองวันก็เลยมาหาหมายตกปลาดูนะคะ นี่ก็เฉพาะหาขุดเหยื่อก็หมดไปแล้วครึ่งวันนะคะ ตอนนี้ปันก็ย้อนเบ็ดแล้วทุกคนก็รอชมกันว่าปลาจะกินหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นจุดแรกที่ปันมาลงเลยนะคะ อุ้ยอยากใส่เดือนตกเสียดายเสียดายเสียดายมากเลยจมไปแล้ว ทุนหายเลย วะหลอกตัวเอง
เฮ้ยเอาละลากเอาเร็ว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 
อุ้ยอุ้ย
เร็ว เร็วโอ้
ว้าย
ย
ปลาเด็กตัวแรกมาแล้วทุกคน ไม่เป็นไรไซส์นี้ยังใช้ได้นะคะไอ้นู้น
อะไรต่อเหรอ
เปล่านึกว่าตอดแต่จริงๆไม่ได้ตอด
อื
อุ้ย
ม นู่นนู่นนู่นทางนู้นดีกว่านู่นทางนู้นได้ทางนู้นได้
อะไรวะ จง
เฮ้ยเฮ้ยคันนี้คันนี้คันนี้
ข้างไหน
ใช่ป่ะ นู่นนู่นนู่น ของแม่ไง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจผิดนอนคันขวาสุดขวาสุดขวาสุด มาแล้วเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่
ทีแรกทุนมานอนก่อน ไอ้คันนี้คันนี้คันหน้านี่ ตึ๊บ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 
อุ้ยอะไรวะ
อืมไม่ทัน
เฮ้ยจมสวยไม่โดนเนาะ ไม่โดน
ตอนนี้เออคันนี้จบสวยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยหลุด
ตัวใหญ่แน่เลย
ใช่
คันโกงเลยนะฮะเมื่อกี้เห็นอยู่
อีหลุดเลย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ปลาใหญ่ไม่ชอบนะครับชอบปลาตัวจิ๋วๆ
เอาไหมเอาไหม
ถ้ามันตอดนะ ใช่ไหม เหมือนมันตอดเลยอ่ะอ่ะเนี่ย จริงด้วยเหมือนปลาเด็กจริงๆด้วย โอ้ย ปลาเด็กแล้วนะครับทุกคน
เพราะปลาใหญ่เราปล่อยไปแล้วไง
เออปลาใหญ่เมื่อกี้มันปล่อยไปนะครับ นั่นแหละคันนั้นแหละเออคันเดิม
เหมือนเดิม อุ้ยว่ายได้อยู่
อื มใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
ได้อยู่
อ๋อ นึกว่าปลาเด็กมาอีกแล้วตัวนี้ยังใช้ได้นะครับ
อืมเริ่มโตขึ้นแล้วเนี่ย
ย้ายมาคันนี้แล้วย้ายมาคันนี้เออว้า <laughs> ตกแค่นี้เอง
โอ้ยเหงือกแดงนะเว้ย นี่เหงือกแดงเห็นไหม
อืม ตัวเล็ก
ตัวแค่นี้เหงือกแดงนะ
ตัวเล็กแต่เหงือกแดงใช่ไหม
ไอ้คันนี้เด้อไอ้คันนี้เด้อ
ฮะเดินเหรอ อุ้ยอุ้ยจริงด้วยอุ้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 ย อุ้ย สายใหญ่นานๆจะมาครับ
นี่
โอ้
ใหญ่เลย
สายใหญ่นานๆจะมา
นี่เมื่อกี้ก็ได้ไปสามสี่ตัวแล้วนะคะตากล้องอ่ะเขาตกปลาหน้าดินอยู่ก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายไว้นะคะ
ลองลองลองทุกวิธีทางนะฮะ เพื่อให้ปลามันกิน
ใช่
ก็ลองผมลองเอาหน้าดินลงไปไม่รู้จะกินหรือเปล่า
นี่ก็เราก็ใช้เหยื่อตัวเก่าเลย ในคลิปอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าอยู่ผิดที่
ครับ ผิดมุมนะฮะแล้วก็หาอะไรมัดก็ไม่ได้ด้วยไม่มีกิ่งไม้เลยเนี่ย
อยู่กลางก็
ใช่
จะจม
อะไรใช่เปล่า
ปลาเล็กเหรอ
ใช่เปล่า
อืม
อุ๊ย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 โอ้ย
วิ
เฮ้ยกินเบามาก
ใช่นะสิ นี่ทุกคนดูไซส์นะ
กินเบาว่ะ เราเราแทบไม่รู้สึกเลยนะฮะเพราะทุ่นไม่ไม่จมเลย
หุย เนาะ
อืมอ่าจมเฉย อ่าไม่โดน
อันนี้ไม่โดน ที่จมสวยๆไม่ค่อยจะโดนแต่พอกินแบบนี้แล้วทำไม หุยไซส์สวย
กินโคตรเบาเลย
อืม เฮ้ย จมเว้ย
จมตัวเว้ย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 เร็ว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  เร็วทันโอ้โห มันตอดอะไรอย่างนี้
เออไม่ โอ้ย
สายสายบิ๊กมากเลยนะ
ใช่
โอ้ยมาได้ไงวะสายขนาดนี้
ลมแรงก็ไม่คิดว่าปลาจะตอดอ่ะ โอ้ย
ใหญ่จริงอ่ะ
กินนิ่งเนาะไม่เหมือนตัวเล็กอะตัวเล็กก็ตอดกวนมากเลยนะคะทุกคน
อืม ใหญ่จริงครับทุกคนตัวนี้
นี่ตัวใหญ่กินนิ่ง
ตัวใหญ่นี่กินเนียนเบามาก
ลงแรงมากเลย
อะไรอะ
มันโอ้
เอามันอมวะ ปลาอมแล้วฮะไม่รู้เรื่องเลย
เนียนเลยเนียนเลย
กะว่าจะชักขึ้นมาโยนใหม่นะฮะเพราะมันเงียบ
เธออย่ามาเนียนนะ เธออย่ามาหลอกเรานะ
เทได้มันแอบอมเอง เราเจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยนะครับปลามันชอบอมเหยื่อเนี่ย
ดึงขึ้นมาบางทีก็หลุดเพราะว่าเราไม่รู้ใช่ปะล่ะ
ใช่
อย่างเทอย่างเท
มาแล้วเว้ย พามาใกล้แล้ว เฮ้ยสองคันเลยเหรอ นี่ไง นี่ไง
เอ้ยแล้วคันเนี้ยเธอ
ใช่คันนี้เหมือนปลาตอดใช่ป่ะไม่รู้กันลอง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 
โอ้ยไม่โดน
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มันกินเหยื่อไปแล้ว
เอาตัวนี้ก่อน ย้อนแสงหน่อยนะครับผม ปันปันบอกถ้าน้ำตื้นนี่ลงไปแล้วร้อนๆแบบนี้
ใช่ดิ อากาศร้อนมากแต่ว่าตรงนี้ที่เราอยู่เป็นน้ำลึกนะคะมันก็เลยลงไม่ได้
เรา ใช่ป่ะใช่ป่ะอุ้ยตุบตุบแรงเว้ยตุบแรงเว้ย
ไม่ตอดแรง
อยู่ที่จังหวะแล้วครับผมอีอยู่ที่จังหวะแล้วจริงๆนี่ไงตอดแรง นี่สัมผัสได้เลยนะครับปันปันบอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลย
<laughs>
ลองเฮ้ยเฮ้ยเลยแบบเฮ้ยปลาปลาแบบ
นะเป็นไง เมื่อเช้า
สายดี
ธรรมดาแล้วเมื่อเช้าปันบอกว่าไงโอ้ไม่ได้มาตกปลาต้องนานแล้วนะคะเกือบเดือนแล้วพอมาอีกทีเหลือแต่ปลาสองนิ้วสามนิ้วที่ไหนได้นี่เห็นไหม
เขาเอาตัวเล็กมาล่อก่อน ให้เราตายใจ
หาจุดให้เจอแล้วเราจะเจอฝูงตัวใหญ่ค่ะ ต้องเลี้ยงไข่ลูกปลาใหญ่ๆไว้เยอะๆจริงๆถูกบางทีก็ลูกธรรมดาเธอไร
อืม อืมไปแล้ว ที่เดิมเลย เออนะ ไปไปไป
เดินปะ
เดินนี่มันจะเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆมั้ง นะนะนะน่ะ
นี นี
บอกแล้ว
่ ไซส์ก็ใช้ได้นะแต่ก็ทำตัวแบบกินยากนิดนึง นี่ นี่ยังพอได้ตัวอยู่ตัวเล็กก็กลัวนะคะก็หมดเหยื่อเหมือนกันนะตัวเล็กกลัวเนี่ย
ตื้อตื้อครับไม่ตื้อไม่ตื้อไม่ได้เดี๋ยวไม่เจอจุด
ตื้อ อันนี้ ใช่อันนี้คืออยู่นานเลยรอบเนี้ยไม่กล้าย้ายเลยค่ะกลัวจะไปเจอฝูงสองนิ้ว
ย้ายบ่อยก็ไม่ได้นะครับเสียเหยื่อฟรีอีก เหยื่อก็หากว่าจะได้ครึ่งวันเข้าแล้ว อี
อุ้ย เล็กลงแล้วอ่ะ อุ้ยไม่โดน อุ้ยอุ้ย
นี่ไง
ไอ้คันนี้มันเดินนะ
อุ้ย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 ไป
อุ้ยไซส์เดียวกันเลย
ใหญ่กว่าเอ้ยเล็กกว่า
เออ
ตัวนั้นใหญ่กว่า
คิดว่าตอนนี้ฝูงเลยน่าจะเข้าแล้วนะคะ เล็กลงละ
อืม
ก็ต้องตื้อเพื่อตัวใหญ่ลงกลับมาอีก
อุ้ย อ้ยา ย้ายที่ก็มาแล้วนะครับหนึ่งตัว
มาก็ไซส์เล็กเลย
เดี๋ยวตัวใหญ่ก็ตามมา
หรือปลาตรงนี้มันกินทุ่นลอยเหรอ นะนี้ก็ลาก
อืมลากไปแล้วเว้ย
ถือให้ ลองดึงแล้วละ
เออดึงเลย โอ้ยใช้ได้อุ้ย
เอออ้าว
ไปเลย ไซส์ใช้ได้ด้วยนะ
อืม
เรียบร้อยไปแล้วครับ <laughs> สงสัยยังกินไม่ดี ลองดึงดู
ใช่เหรอเธอ บางทีก็
เห็นไหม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  เห็นไหม
ใช้ได้
บอกแล้วไง
เอ้ย
เป็นไง บอกแล้ว นี่ใช้สปิวทิ้งไว้นะครับมันมาจนได้
ไซส์สวยด้วยนะ
เออไซส์สวยด้วย รอเรือสองคันนั้นอ่ะเดี๋ยวต้องมีบ้างแหละ นั่นไงเอาแล้วคันแรก
นี่เหรอ
เออตึกทีหนึ่ง นั่นๆขยับแล้วเห็นไหม
นี่คันนี้คันนี้คันนี้
เอาคันนี้เหรอ
ว้า
ว้ายเด็กนู่นๆคันนู้นไปแล้วคันนู้นไปแล้ว
ว
มีสาย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดึงกลับมาดึงกลับมา ดึงกลับมาดึงกลับมา
ได้อยู่ พันกันหมดเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว มันกินผิวเนาะ
อืม
มันลากมาเลยนะครับทุกคนคือมันลากไป แบบ ไม่ดึงให้ทุ่นจมอ่ะ แล้วก็ ต้องส่วนเลยแล้วกัน
ถ้ามันกินแบบนี้เราจะไอ้นี่ละปรับทุ่นให้ตื้นลง
ใช่
มาดูผลงานของปันวันนี้กันค่ะตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่ามันแบบว่าปลาเล็กกวนเยอะเกินแล้วก็เปลืองเหยื่อนี่นี่นี่มาดู
เสด็จน้ำก่อน
หลังจากที่ไม่ได้มาตกปลานานมากนะคะโหเมื่อเช้าถอดใจแล้วได้แต่ตัวเล็กดีนะคะยังไม่ได้จุดนั้นจุดหนึ่งนั่นน่ะนี่
ยังได้ตัวใหญ่ด้วยนะนี่
ไซส์ใหญ่เนี่ยเห็นปะ
เออไซส์ใหญ่จุดนี้ยังพอได้ลุ้นไซส์ใหญ่อยู่
นี่นะคะ ก็
นี่
ยังพอได้กับข้าวกลับบ้านนะคะทุกคนถือว่าวันนี้ก็ไม่แห้วนะหลังจากที่พักยาวๆมานานเลยก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ให้ปันๆกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้กลับบ้านกันนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย